แน่นอนว่าหลายคนนั้นคงรู้จัก floptok floptropica กันดี เพราะว่าเนื่องจากว่ากระแสนี้ยังคงดังต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันตามกระแส TikTok และ YouTube กัน หรือ Stan Twitter นั่นเอง หรือแม้แต่ The Boys เองที่เป็นบรรดารู้จักเกี่ยวกับเด็กเบียว และสองฝั่งนี้ก็เป็นคู่กัดกันมานานพอสมควรอยู่ในไทยเองก็เช่นกันครับ เด็กเบียว เด็กเบียวตัวแม่เบียวอะไรที่เป็นเบียวต่างๆมักจะมัดรวมกันโดยเป็นกลุ่มเดียวกันแล้วตั้งอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งหนึ่งไปเลยว่าฝั่งหนึ่งเป็นเด็กเบียวอีกฝั่งหนึ่งเป็น floptok แล้วปะทะกันตีไปตีมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งผมก็โดนเหมือนกันที่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำแค่อธิบายเฉยๆว่าอย่างไร อย่างเช่นคลิป The Boys ที่ผมเล่าอธิบายไป ผมก็โดนทัวร์ลงทั้งๆที่ยังฟังคลิปไม่จบ หรือดูแค่ปก โดยที่ไม่รับชมต่อที่ YouTube คลิปเต็มๆ 100% แต่ however วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงสงครามเกี่ยวกับมีมที่สมมติขึ้นมาจากชาว floptok ซึ่งนั่นก็คือ badussy War ก่อนจะดูคลิปนี้กันช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา และอย่าลืมกดติดตามช่องทางเพิ่มเติมในที่มุมซ้ายด้านล่างหรือลิงก์ใต้คลิปของเราได้เลยนะครับ โอเค เรามาพูดถึงมีม badussy War สงคราม floptok ปะทะกับกลุ่ม The Boys
Hiding in the guest room because my kids will not leave me.
มีมสงคราม badussy War เป็นเทรนด์ TikTok และ Stan Twitter เกี่ยวกับสงครามที่คิดสมมติเล่นๆเกี่ยวกับรูปแบบ pussy และ badussy โดยใช้ภาพขาวดำในธีมสงคราม และนำมาตัดต่อของคนต่างๆที่มีชื่อเสียงเช่น คิมคาแดเชียน คอร์ดิบี เพอร์ซาเพทัส เจมส์ชาลส์ นิกกี้มินาจ kris jenner เจฟเฟย และไอคอนผู้ชายผู้หญิงอื่นๆ หรือ LGBTQIA+ นำมาทำเป็นมีมเพื่อสร้างความดูแนววินเทจเรามาจากปี 1800 หรือศตวรรษที่ 19 และชาว flop ก็ยังรีมิกชื่อของคนบรรดาต่างๆที่เป็นชาว flop ให้คล้ายกับนายพลทหาร พันเอกทหารพลตรีทหาร พลเอกทหาร โยธินต่างๆ ใดๆ ในสงคราม badussy War เช่น คาร์ดิบี เป็นคอร์ดิบีอเลสโดยเล่าสมมติว่าแม้ว่าตำนานจะเล่าว่าสงครามเกิดขึ้นในปี 1904 จนถึงปี 1991 สงครามนี้ก็ยังไม่จบสิ้นสักที เป็นต้น ในจุดเริ่มต้นของมีมในตามข้อมูลของ badussy War Wiki เขาบอกว่าสงคราม badussy เป็นสงครามโลกแบบสมมุติที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1804 จนถึงปี 1878 ปี 1904 จนถึงปี 1991 และ 2022 เป็นต้นไป โดยเป็นมีสงครามที่เกี่ยวข้องกับพันธมิตรที่สำคัญ 2 แห่ง โดยตั้งขึ้นมาว่าในเวลานั้น The Flop และ The Boys ได้สงครามกัน เพราะผู้นำของ The Boys ได้ควบคุม Flop Landing เหมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลก และผู้ที่เคยควบคุม Flop Landing ก็ต้องมีฐานะร่ำรวยเท่านั้น และยังบอกอีกว่าสงคราม badussy เป็นหนึ่งในสงครามที่ทรงพลัง และเป็นที่รู้จักมากที่สุดในประวัติศาสตร์ Flop และประวัติศาสตร์ Flop Tropican โชคดีที่ครอบครัว Flop ชนะสงคราม badussy แต่นั่นไม่ได้หมายถึงว่ามันเป็นความยุติที่ทรมานนะ เนื่องจากพลเมืองชาวของ Da Boysian ยังคงวิพากษ์วิจารณ์ Flop Tropicans ต่อไปในปัจจุบัน และพวกเขาก็กลับไปกลับมาแต่เราคงจดจำในความร่วมมือที่ช่วยเราในวันนี้และพรุ่งนี้และตลอดไปในตามข้อมูลที่เขาพูดเอาไว้และในตามข้อมูลก็ยังบอกอีกว่าสงครามเริ่มต้นในปี 1903 เมื่อคาร์ดิบีแอเลสราชินีสูงสุดแห่งบูซี่แลนด์ได้เข้าพบกับราชินีแอบิลีแห่ง ADLC เพื่อหารือเกี่ยวกับเส้นทางการค้าระหว่างเมืองหลวงของบูซี่แลนด์คาร์ดิวิลและเมืองหลวงของ ALDC แมดิโอโพลิสนั้นการประชุมเริ่มรุนแรงขึ้นส่งผลให้คาร์ดิบีนั้นจับกลุ่มและดึงวิกของควีนแอบบี้ลีออก จากนั้นในปี 1904 The Bird และ The Twins และ The Dancer กองทัพของแอบบี้ได้ทำการข้ามชายแดน badussy และบุกเข้าไปในบูซี่แลนด์ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการเล่าที่สมมุติขึ้นมาในเหมือนคล้ายๆตามประวัติศาสตร์จริงๆ แต่แค่ว่ามันเป็นการสร้างสมมุติขึ้นมาในประวัติศาสตร์แบบเล่นๆกันในตามชาวฟลอปในวิดีโอแรกที่รู้จักครั้งแรกเกี่ยวกับสงคราม badussy นั้นก็ถูกอัพในวันที่ 7 พฤศจิกายนปี 2021 โดยทางช่อง TikToker ที่มีชื่อว่า Cardi BBQ ก็ได้ตั้งแคปชั่นเอาไว้บนในเท็กซ์ว่าภาพหายากของพาคาร์ดิเนลบาซิลัสถูกยิงโดยนิกกี้มินาชในปี 1894 ในสงคราม badussy และนอกจากนี้ Cardi BBQ ก็ยังใช้รีมิกซ์ Low บวก Reverb ของเพลง Pluto Project โดย Lex Orange County ซึ่งกลายเป็นเพลงเสียงหลักในเทรนด์ badussy War ทันที ต่อมาเกือบ 2 อาทิตย์ 20 พฤศจิกายนทางช่อง TikTok i b s l a y ได้โพสต์เพิ่มเข้าไปในตำนาน badussy War โดยในโพสต์เขาได้อ้างเอาไว้ว่า Tesla Honda Civic ดันดูวิทยาศาสตร์ที่ช่วยนักเรียนของเธอจากการระเบิดเนื่องจากสงครามเลวร้ายในปี 1945 และเขาก็ยังบอกสมมติเล่นๆคำพูดสุดท้ายของเธอไปว่าข้อเท็จจริงที่สนุกสนานความจริงที่น่าเศร้าจริงๆ ระยะเวลา 8 เดือนในวิดีโอดังกล่าวก็มียอดวิวถึง 528,900 วิวและมีคนกดใจถึง 111,300 หัวใจใน 8 เดือน
You look really tired. Is everything okay?
แล้วในวันเดียวกันเองก็ยังโพสต์มีม badussy War อีกคลิป โดยใช้คลิปที่ภาพโชว์ของนิกกี้มินาจแบบแนววินเทจที่ผ่านการ Photoshop และอธิบายสงครามไป และในไม่นานนั้นชาวเน็ตทาง Twitter ก็ได้อ้างถึงสงคราม badussy ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนปี 2021 เช่นกัน ตัวอย่างเช่น Twitter ช่องวิหาจูนได้แชร์ภาพหน้าจอของ TikTok ของ Ibis Lace 22 พฤศจิกายน ตำนานสงครามของ badussy ก็ยังคงเติบโตต่อเนื่องในตามเทรนด์มีมจนถึงธันวาคมปี 2021 เมื่อ TikToker ช่องหนึ่งที่ได้พูดถึงเกี่ยวกับสงคราม badussy ในช่วงต้นปี 2022 เนื้อหา badussy War มียอดพุ่งสูงสุดบน TikTok ในวิดีโอที่มีความหลากหลายที่มียอดวิวมากกว่า 1 ล้านวิวและต่อมาก็ได้เพิ่มความเป็นตัวละครมากขึ้น และการอ้างอิงถึงตำนานมากขึ้นแบบสมมุติขึ้นมา จนกระแสดังกล่าวก็ยังคงดำเนินต่อไปจนถึงกลางปี 2022 เนื่องจากวิดีโอของ badussy War สร้างขึ้นโดยครีเอเตอร์บนแพลตฟอร์มอื่นๆ ตัวอย่างเช่น 19 กรกฎาคมปี 2022 ทางช่อง Instagram shock.yt ได้แชร์คลิปเนื้อหา badussy War ของตัวเอง ปัจจุบันกระแส badussy War ก็ถือว่าเป็นเทรนด์ที่ดังไม่น้อยจากการใช้กระแส floptok ในปี 2022 และเข้าสู่ floptropica ปี 2023 ณ ปัจจุบัน ซึ่งในไทยเองก็นำมาใช้ในการเล่าประวัติแบบ badussy War กัน เช่นก็ได้การเล่าประวัติสมมุติมาเกี่ยวกับราชวงศ์และสงคราม badussy ซึ่งเอาจริงก็เหมือนจริงๆนะ เหมือนคล้ายๆสงครามจริงๆ แต่แค่มันเป็นการสมมุติขึ้นมาเฉยๆ เป็นมีมเฉยๆ
ได้เข้าสู่ช่วงวัยผู้ใหญ่ The Boys ก็ได้เข้ามารุกราน นำโดยกัปตันดาโรบาโบ
ในช่วงวิกฤตนั้นมีทหารมือดีมีนามว่านิกิบุนัสนั้นอาสาว่าสามารถไล่ดอบอยส์ออกจากนิวบาร์บาดัสได้ แต่ยังเหลือเจฟเฟอร์อิสแลนด์ที่ยังตกอยู่ในมือของดาบอยส์อยู่
และนี่คือที่มาของมีม badussy War สงครามระหว่าง Daboyz และ floptok หรือ floptropica ซึ่งจะมีประมาณนี้
Toma, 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 toma.